ไปเที่ยวสวนสนุกเปิดใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ ปิดเทอมนี้แม่ก็ชวนจีวรไป X-Venture เชียงใหม่นะคะ อยู่ชั้น 4 เซ็นทรัลเฟสนั่นเอง มีเครื่องเล่นเยอะมากๆเลย ทั้งสนุกแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ ตอนแรกก็เล่นเบาๆก่อนแบบสไลเดอร์เล็กๆน้อยๆ เดินเข้าไปในเขาวงกตแต่หลังๆมาเริ่มมีเครื่องเล่นโหดๆให้เธอปีนป่ายนะคะ ซึ่งน้องจีวรก็ชอบมากนะ ช่วงปิดเทอมไม่ค่อยได้ปล่อยพลังเลย มาที่นี่ก็คือเต็มที่ไปเลยค่ะ ปีนป่ายมันทุกอย่างที่เขามีนะคะ ได้ห้อยโหนลอดห่วงแบบนี้นะคะ ก็ได้ฝึกทักษะการทรงตัวของเด็กๆด้วยนะ น่าสนุกมากๆเลย ดูสิ จีวรไม่มีเบื่อเลยนะ เพราะว่าด่านเขาเยอะมาก อุ้ยเนี่ยคือโซนแทมโพลีนแม่ชอบมากเลยอะ่ะ มีหลายจุดให้เด็กๆกระโดดนะคะ นี่ลองไปชูดบาสดูซิ โอ้โห ครั้งแรกก็ลงห่วงไปเลย แล้วก็มาเล่นเกมอย่างอื่นต่ออีกนะคะ บอกเลยว่าคืออยู่ในเนี้ยทั้งวันได้เลย เด็กๆที่อยู่เชียงใหม่มีใครไปลองเล่นกันแล้วบ้าง มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าชอบเครื่องเล่นอะไร แล้วนี่แม่แปะราคาเอาไว้ให้นะคะ